สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายจากออสเตรเลียค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพาไปเบิงผู้ชาย <laughs> โอ้ยบอแมนค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเดินทางไปหาลูกชายเพิ่นค่ะ เพิ่นมีลูกชายสองคนค่ะ เจ้ยก็ได้ปอเปี๊ยะนี่แหละจ้าไปฝากเขาเจ้าค่ะ อันห่อไป200ก็โตเลยได้จ้าพี่น้องห่อไป200ก็โตเลยค่ะ ด้วยความหนาใหญ่ค่ะ ของฝากค่ะ ของฝากเขาเจ้ามากินค่ะ ทุกคนที่ได้กินก็รู้สึกว่าชอบแบบว่ามัก100%เลยได้กิน100คนก็ว่าแซ่บ100คนค่ะมั่นใจมั่นใจค่ะ อันนี้ก็ได้ KFC นี่แหละจ้าห้องทองค่ะ กินไปทั้งรถค่ะบ่ได้จอดแวะกินข้าวเลยเด้อจ้าพี่น้องก็ห่อผัดกะเพราแล้วก็อันแวะซื้อข้าวกันข้างทางแหน่จักหน่อยค่ะ อันนี้เป็นโรงน้ำตาลจ้าพี่น้องเป็นโรงน้ำตาลค่ะ อันนี้เป็นรัฐควีนสแลนด์ออสเตรเลียค่ะ เขาเจ้าสิอยู่ทางเหนือเหนือภาคเหนือของรัฐควีนสแลนด์ออสเตรเลียค่ะ ปลูกอ้อยหลายหลายลูกชายเพิ่นก็เป็นเถ้าแก่ไร่อ้อยคนหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นลาซานญ่าค่ะมาฮอดกะค่ำแล้วจ้ามาฮอดกะค่ำแล้ว เพิ่นก็เลยเฮ็ดลาซานญ่าฝากฝีมืออันฝีมือเมียเพิ่นแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บคักแซ่บหลายค่ะลาซานญ่าอันนี้อันตอนเช้ามาก็เลยพากันไปเลาะป่าอ้อยค่ะ ลูกชายเสื้อสีชมพูนั่นแหละค่ะ เป็นเถ้าแก่ไร่อ้อยค่ะ อันนี้เป็นมดแดงแต่ดากบ่แดงค่ะ มดแดงแต่ว่าดากมันเป็นเขียวๆเจ้ยก็เลยว่าเอาละมดแดงอยู่นี่ดากมันบ่แดงบอกเขาเจ้าก็เลยว่าบ่ได้มันสิเป็นดากสีเขียวว่าซั่นดากมันสีส้มๆว่าซั่นกินได้กินได้ว่าซั่นโอ้ฉันฮู้อยู่ว่าฉันกินได้อยู่เมืองไทยฉันก็กินอยู่ว่าซั่นอันนี้อันพอกลับมาบ้านแล้วไปเลาะป่าอ้อยแล้วก็เลยกลับมาเฮ็ดผัดกะเพราค่ะ ลูกชายคนนี้กินเผ็ดได้ชื่อทอมค่ะ กินเผ็ดได้ชอบกินผัดกระเพรามากมากผัดกะเพรามากมากพ่อเพิ่นก็สอนเฮ็ดผัดกะเพราได้จ้ะพี่น้องอยากกินก็เฮ็ดกินเองเด้อเฮ็ดอยู่ shed ค่ะเฮ็ดอยู่โรงเก็บของเพราะว่าอั่นเมียเพิ่นท้องอยู่ก็เลยบ่อยากไปรบกวนเพิ่นค่ะย้านเขาเจ้าเหม็นอีหยังก็ว่ากันไปเนาะผัวเพิ่นก็อยากกินเนาะก็เลยพากันมาเฮ็ดอยู่ shed ค่ะเฮ็ดอยู่โรงเก็บของค่ะ อันทางผู้พ่อนี่ก็สอนนะจ๊ะต้องเฮ็ดจังซี่จังซี่จังซี่เด้อมักกินนั่นก็หัดเฮ็ดกินเองแน่ว่าซั่นก็สอนกันไปใส่น้ำปลาใส่ซอสหอยนางรมบัดทีนี้พี่น้องเจ้ยสิพาเบิ่งอันนึงอันเนาะอันนี้ล่ะเอาผัดผัดผัดไปเป็นจังใดท่อมเป็นจังใดท่อมอันนี้คือขั้นตอนการใส่ผงนัวจ้ะพี่น้องใส่ไปกำมือหนึ่งโอ้บ่แซ่บสิว่าจังไดอัน <laughs> ทางนั้นอันคนผัดกะเพราแล้วผัดกะเพรากับฟงไปถึกตีนก็สิฮ้อนตัวก็เลยว่าอันพ่อเพิ่นก็เลยว่าต้องเรียนรู้ต้องเรียนรู้อย่าถ่ากินอย่างเดียวว่าซั่นฝรั่งเขาก็เจ้าก็สอนลูกดีนะจ๊ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นกะเพราจ้ะกะเพราอันนางเคยไปยามพวกเจ้ยนางเคยไปเที่ยวหาที่บ้านก็เลยให้ต้นกะเพรามาแล้วนางก็ปลูกโอ้ปลูกแล้วก็บ่ตายนางก็มีความใส่ใจของนางอยู่เป็นจังไดพี่น้องผัดกะเพราฝีมือผู้บ่าวฝรั่งออสซี่เป็นตาแซ่บบ่ผู้เฮ็ดเพิ่นก็ว่าแซ่บแล้วจ้ะเจ้ยซิมเบิ่งก็แซ่บแซ่บแซ่บกว่าเจ้ยเฮ็ดพุ่นนะ <laughs> อันละอันเพิ่นก็กินกะเพราไก่ไข่ดาวค่ะสองพ่อลูกเจ้ยก็เป็นแผนกตากล้องค่ะแถมแซ่บบ่ทอมแซ่บบ่ทอมก็เลยว่าแซ่บอ้ายอ้ายเป็นจังไดเป็นจังไดอ้ายเป็นจังไดเอาหันทาให้กินก็แน่ว่าซั่นอ้ายก็เลยว่าแซ่บบ่แซ่บบ่ได้เพราะว่าเจ้าของเป็นคนสอนเองจ้ะเดี๋ยวหน้าสิบ่ใหญ่ค่ะ ตกแลงมาก็เลยไปงานวันเกิดลูกชายคนใหญ่เป็นค่ะ คนนี้ชื่อชอนอายุ 30 ปีแล้วค่ะ คนนี้มีคู่หมั้นแต่ยังไม่ได้แต่งงานนะทอมน่ะแต่งงานแล้วค่ะ แฟนมันกำลังท้องอยู่บัดนี้ก็อันนี้เป็นบรรยากาศของอันงานวันเกิดค่ะ เป็นจังไดอันขอจุบผัวผัวบ่จุบจับมาจุบเอง <laughs>